ีทุกคนวันนี้มาตามคำขอเนาะรายการของทางมินี้ตำมะคงตำมะคงตำเองเดอ้ออันนี้เดอ้อแล้วกัแกงน้ำไม้แกงน้ำไม้แกงน้ำไม้เขาเอาใส่กบนำนบแกงน้ำไม้ใสก่กบใส่ย,ยอดเอออากาต้มน้ำไม้หวานของหวานของทางมินี้กับแมนมะม่วงเอามากินน้ำกันเลยว่ะซีเซ่บทำได่ บรรยากาศที่ถียงนานะขนมจังม้งเวานพี่นาะซัปเปอร์มาตามคำขอ เป็นบ้านน่นี่แหละแซ่บอืมครับกินตอนกรบเนาะอเอ้นนอะ ามาแล้วเนะาะใส่กอกเยอะๆอะพี่นะ้ปปองแซ่เติ้หักหองเดี๋ยวพี่กินให้เบังมันยังฮ้อนอยู่ตอนนี้ไม่เอกแม่เอกใส่กอกแซ่บสุดเนาะห้านี่เนะาะเดี๋ยวชี่ลงเบิดติดต่อบงังส่งโลงโก้ห้านเป็นไนนะๆๆ่เนอะใจกหลายๆเผ็ดเผ็ดเผ็ด อันนึงก่อนอู้ววทำเฟรดทำโอนมาใส่อันนี้น้ำแล้วพอดีเลยน้ำเย็นๆจับจอกนะก็สิด,ดีใจนะมีแห้งเลยนะน้ำเย็น,นะนเย็นจับจอกนะมนี้บูมีแป๊บซี่ thôi nè Cái này Hấp chạy xong đập nắm coi Ơ, nè nó Cái linh này Thôi nè Ngon Cái vàng, xong đập tiệt nôi lên nữa này กรอบหานแต่ว่าเพิ่นบ่นนนได้เห็ดรสชาติหานอะไรเนาะเสียกรอบห้านไหมเอกแซ่บสุดเนากอ,อีกหนึ่งใครยังไงแซ่บเด้อรีวิวอีหยังอบอกมาได้เด้อติดต่อมาเลยเพื่อให้ทุกคนได้กินแซ่บน้ำกัน รับผู้ใดที่สนใจอยากได้ไส้กรอกหวานชิ้นเน้นๆแบบนี้ตะกินเดี๋ยวค่ะพระเจ้าจะเอาเบอร์ลงกล้องวิดีโอนี้ให้เบอร์ติดต่อเนาะสามารถโทรไปสั่งกันได้เนาะห้านี่เอีกส้กรอกแซ่บสุดแซ่บแคงกเกินอันหนึ่งกินอันหนึ่งก็อิ่มอันหนึ่งก็ซับใจอ่าและเนาะผู้ใดที่มาอยากทำซชพเปอร์กินยังมาวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์ เพให้ไทยคนอื่นได้มาเห็นวิดีโอนี้น้ากัดแล้วก็ซีได้แซ่ได้มวนซึนไปน้ากัดก,กับพวกเขาแก็คือทุกคนที่กาลังเบิร์นก่อนนี้เนาะเอาละมาบอกลาทุกคนกันก่อนเนาะขอบใจที่ติดตามเป็นกําลังใจให้แซปเปอร์และแซปเปอร์กับซีเป็นคลิปแบบนี้มาเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนได้มวนซึนแล้วก็กินแซปเปอร์ที่บ้านอย่างปลอดภัยเนาะแล้วก็ขอขอบใจ